ทีมชาติไทยของเราด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ทำเองที่ขายนะคะ
และข่าวแรกของเราวันนี้ครับจะเริ่มที่ผลงานการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยซึ่งเมื่อช่วงค่ำวานนี้
อันนี้ สิบบาทค่ะ เป็นไอติม
ในเกมฉลองครบรอบห้าสิบปีเชื่อมสัมพันธภาพทางการทูตระหว่างสองชาติไทยและสิงคโปร์ไทยเรา
ย้ำเลยนะคะ สิบบาทค่ะ ไป ไอติมแท่ง อันนี้เป็นสโลนะคะ
ลุ้นอยู่ทีเดียวครับรอถึงช่วงท้ายเกมได้สองประตูชัยกว่าจะเอาชนะสิงคโปร์ได้นะครับ
มีอันเดียวเท่านั้น อันเดียวเท่านั้น ไม่ทำอีกแล้วนะ
เกมนัดนี้ไปจัดกันขึ้นที่สนามเฉลิมพระเกียรติ
สิบบาทค่ะ
แปดสิบ พรรษานครราชสีมาครับ
โดนัท สิบบาทค่ะ
ก่อนเกมทั้งสองทีมร่วมยืนไว้อาลัยให้กับการถึงแก่อสัญกรรมของนายลีกวนยูนายกรัฐมนตรีคนแรกและรัฐบุรุษของสิงคโปร์คู่นี้เจอกันมาสิบครั้งครับไทยชนะสิงคโปร์ไปห้าเสมอสามสิงคโปร์ชนะสองนะครับแต่ว่าเกมครึ่งแรกยังเสมอกันศูนย์ศูนย์
บานหน้าคน สิบห้าบาทค่ะ กล้วย แล้วก็มี นะคะผี สิบบาทค่ะ ปัง
ทำท่าว่าจะจบลงที่ผลเสมอครับแต่ว่าก่อนหมดเวลาเพียงสองนาทีครับธีราทรบุญมาทันเปิดฟรีคิกชินนันท์หอมมงให้กับทีมชาติไทยในชุดแดงขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์สิงคโปร์นี่มาเยือนในชุดสีฟ้านะครับ
ห้าบาทค่ะ ปังจิ๋ว สองบาทค่ะ ปังปอน สองบาทค่ะ
แถมนาทีสุดท้ายครับโอกล้าอนันต์หลุดเข้าไปกระดกบอลข้ามผู้รักษาประตูอิสวานบินมามุด
ไป ปังโดกัด ห้าบาทค่ะ
เข้าไปอย่างเหนือชั้นไทยชนะสิงคโปร์ สองศูนย์
เค้ก
ไทยยังมีคิวอุ่นเครื่องกับแคเมรูนในวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ราชมังคลากีฬาสถานหวังชนะอีกหนึ่งนัดครับและลุ้นให้ฟิลิปปินส์
สิบห้าบาทค่ะ ปังหน้ายิ้ม
อุ่นเครื่องไม่ชนะบาเลนด้วยไทยจึงจะขยับอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งจากที่มีอยู่ในเวลานี้หนึ่งร้อยสิบสองของโลกแซงหน้าฟิลิปปินส์และเราจะได้ขึ้นไปอยู่ในโถที่สองของการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มคัดฟุตบอลโลก
ห้าบาทค่ะ ปังโดกัด ห้าบาทค่ะ
สองพันสิบหก
ปังหน้าคน
โซนเอเชียอีกด้วยครับ
สิบบาทค่ะ
ไปดูเกมสองทีมอดีตแชมป์โลกฝรั่งเศสแชมป์โลกสองเก้าแปดเสื้อน้ำเงินเข้มครับเปิดบ้านเจอกับบราซิลอดีตแชมป์โลกห้าสมัย
โตชิลาซอสสกุชชี่ ขนมปังปิ้ง
มาเยือนในชุดเก่งเสื้อเหลืองกางเกงน้ำเงิน นาทียี่สิบเอ็ดครับจังหวะนี้ราฟาเอลวารานครับมงเป็นลูกเตะมุมให้ฝรั่งเศสและเลยขึ้นนำหนึ่งศูนย์
สิบบาทค่ะ เป็นเซตนะคะ ขนมปังปิ้ง
แต่ท้ายครึ่งแรกครับนาทีสี่สิบเป็นทีของแซมบ้า
ตัวเอ็ม นาฬิกา
ออสการ์ครับหลุดเข้าไปยิงลอดขาสตีฟมองกอนกาตีเสมอกับแซมบ้าบราซิลเป็น
แม่ สิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
อย่างสุดท้าย
ครึ่งหลังครับนาทีห้าสิบหกจังหวะนี้เนมาร์ดาวยิงบาร์เซโลนาครับยิงมุมแคบให้กับ
ขนมปังราดซอส สิบบาทค่ะถ้าเพื่อนๆอยากซื้อ
บราซิลแซงนำสองประตูต่อหนึ่ง
คอมเมนต์ลงมาด้านล่างเลยนะคะเดี๋ยวบีมจะให้
แถมในช่วงนาทีที่ หกสิบเก้า
ไอดีไลน์เอาไว้
เป็นจังหวะที่ลุยส์ปิซาโร่ครับมงจากลูกเตะมุม
เราไม่รับแบบเติมเงินนะคะรับแบบส่งไปรษณีย์
ก็เอาลูกสุดท้ายให้กับบราซิลบุกมาเผาเครื่องฝรั่งเศสสามประตูต่อหนึ่ง
ส่งมาทางซองได้เลยนะคะ บีมรอรับอยู่ทุกวันค่ะ
ผลคู่อื่นครับโคลอมเบียบุกถล่มบาเรนไปเสียหกศูนย์นะครับ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ค่ะ